สวัสดีค่ะ เจน จ่าโทหญิง ณัฐรดาทองสงกุลพัฒน์ขวัญใจงานกาชาดประจำปี 2564 ค่ะ ในวันเสาร์ที่ 8 มกราคม 2565 รัฐบาลได้ให้หน่วยงานต่างๆ จัดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2565 ในรูปแบบออนไลน์ กองทัพเรือก็ได้เอาใจน้องๆ หนูๆ ด้วยการจัดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติในรูปแบบออนไลน์ โดยถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook กองทัพเรือ Royal Thai Navy และ YouTube Channel กองทัพเรือ Royal Thai Navy Official เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 13 นาฬิกา โดยมีกิจกรรมดีๆ การแสดงดนตรีจากวงดุริยางค์ราชนาวี พร้อมการแสดงสนุกสนานจากพี่ๆทหารเรือ
เมาคีล่าสันเมาคีล่าสันข้าแชร์คานข้าแชร์คาน
รวมทั้งมีเกมสนุกๆ ให้ร่วมเล่น พร้อมลุ้นรับรางวัลพิเศษจากผู้บัญชาการทหารเรือ นายทหารชั้นผู้ใหญ่ของกองทัพเรือ และรางวัลอื่นๆ จากหน่วยงานต่างๆ ของกองทัพเรือ และมีผู้ให้การสนับสนุนจากภาครัฐและเอกชน นอกจากนี้นะคะก็ยังได้พบกับเจน และพี่ๆทหารเรือคนดีของสังคม ที่ทำความดีโดยไม่ต้องรอกับช่วงคำถามจากคนดี เจนนะคะก็ยังอยากจะขอชวนเชิญน้องๆ หนูๆ ทุกคน มาร่วมกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2565 กับกองทัพเรือ ในวันเสาร์ที่ 8 มกราคม 2565 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 13 นาฬิกา ผ่านทาง Facebook กองทัพเรือ Royal Thai Navy และ YouTube Channel กองทัพเรือ Royal Thai Navy Official กันนะคะ รู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคม